สวัสดีค่ะ เพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องคอมเมนต์ฟินเวอร์ช่องที่จะเล่าคอมเมนต์คำชมคำวิจารณ์ต่างๆมาเล่าต่อให้เพื่อนๆฟังเพื่อจะให้ทันกับกระแสข่าวต่างๆโดยไม่ดราม่านะคะ ซึ่งก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ งาน Met Gala ปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Superfly Tailoring Black Style หรือการตัดเย็บแฟชั่นของวัฒนธรรมคนผิวดำ โดยเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมงานตีความความงามของแฟชั่นผู้ชายคนดำในแบบดั้งเดิม ผสมผสานกับแฟชั่นสมัยใหม่ในแบบของตนเอง ภายใต้แนวคิด Tailor for You ลิซ่าปรากฏตัวด้วยชุดลูกไม้ดำโปร่งที่ออกแบบโดยหลุยส์วิตตองประดับด้วยผลงานปักลายใบหน้าบริเวณช่วงล่างของชุดเป็นกางเกงในทรงสามเหลี่ยมปักลาย และใส่ถุงน่องลายโลโก้ของแบรนด์ แม้จะดูโดดเด่นและสวยงามตามมาตรฐานแฟชั่นโชว์ระดับโลก แต่รายละเอียดบางจุดกลับจุดชนวนให้เกิดเสียงวิจารณ์อย่างดุเดือด การปรากฏตัวของลิซ่าสมาชิกวง Blackpink ในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ หก พฤษภาคมที่ผ่านมากลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงบนโลกออนไลน์ เมื่อแฟชั่นชุดสุดเซ็กซี่ที่เธอสวมใส่จากแบรนด์หลุยส์วิตตองถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่าไม่เหมาะสม โดยเฉพาะลวดลายที่อยู่บริเวณท่อนล่างของชุดที่มีใบหน้าคนปักอยู่จนหลายคนเข้าใจว่าเป็นโรซาพาร์คนักเคลื่อนไหวด้านสิทธิมนุษยชนชื่อดังชาวอเมริกัน ซึ่งสุดท้ายแล้ว total look ของลิซ่าที่ออกมานั้นก็สวยตรงกับคอนเซปต์ของงานจริงๆ ซึ่งปีนี้ถือเป็นการมา Met Gala ครั้งแรกของลิซ่าอีกด้วย งาน Met Gala คืองานอะไร ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เป็นจุดเริ่มต้นของ Met Gala ซึ่งในตอนนั้นงานนี้เป็นเพียงงานเลี้ยงอาหารค่ำ มีราคาบัตรเข้าร่วมงานเพียง ห้าสิบ ดอลลาร์เท่านั้น โดยงานนี้เกิดขึ้นจากน้ำพักน้ำแรงของเอลีเนอร์ แลมเบิร์ต นักประชาสัมพันธ์แฟชั่นและสาวสังคมชื่อดัง เพื่อระดมทุนให้กับ The Costume Institute และเปิดนิทรรศการประจำปีให้กับสถาบันแห่งนี้ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ถือเป็นอีกจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อแอนนาวินทัวร์บรรณาธิการบริหารของโวกได้เข้ามารับหน้าที่เป็นผู้อำนวยการงาน เธอยกระดับ Met Gala ให้กลายเป็นเวทีแสดงพลังอันยิ่งใหญ่ของโวกรวบรวมเหล่าคนดังจากหลากหลายวงการ ไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นภาพยนตร์ดนตรีการเมืองและอื่นๆในแต่ละปีจะมีการกำหนดธีมที่แตกต่างกันออกไปโดยเธอจะเลือกประธานร่วมงาน Company Chair เพื่อนำเสนอธีมเหล่านั้น นอกจากการเป็นงานระดมทุน Met Gala ยังเป็นเวทีสำคัญในการแสดงศักยภาพของแฟชั่นอีกด้วย เหล่าดีไซเนอร์บรรณาธิการและคนดังต่างแต่งกายอย่างสร้างสรรค์เพื่อสื่อสารธีมของงาน ทำให้ภาพบนพรมแดงของพวกเขาเป็นที่จับตามองของสื่อทั่วโลก ภายใต้เวทีอันยิ่งใหญ่นี้หลายคนเลือกใช้พลังของแฟชั่นเพื่อแสดงจุดยืนทางสังคมและการเมืองด้วย ทีนี้เรามาชมลิซ่าในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นครั้งแรกค่ะว่าจะสะกดสายตาบรรดาช่างภาพขนาดไหน ซึ่งเสียงเรียกชื่อลิซ่าจากบรรดาช่างภาพ ก็แสดงให้เห็นถึงความนิยมของลิซ่าที่มีผลต่อสื่อและวงการแฟชั่นอย่างแท้จริง ที่นี้ทุกท่านคงอยากทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าหากต้องการอยากเข้าร่วมงาน Met Gala นั้นต้องมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าเข้าร่วมงาน Met Gala ในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ เพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ราคาบัตรอยู่ที่ ห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือราว หนึ่งล้านหกแสนสามหมื่นสองพัน บาท หากเป็นโต๊ะสำหรับ สิบ คนราคาเริ่มต้นที่ สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ หรือราว สิบเอ็ดล้านสี่แสนสองหมื่นสี่พัน บาท ในกรณีที่เป็นคนดังและได้รับเชิญร่วมงาน Met Gala นั้น แบรนด์เสื้อผ้าต่างๆจะให้โต๊ะและเชิญแขกที่ต้องการมา โดยที่ผู้ร่วมงานบางคนก็ได้ร่วมงาน Met Gala ฟรีบัตรเชิญผู้ที่จะไปนั่งในงานนี้ ราคา สองล้านห้าแสน บาท แต่ลิซ่าถูกเชิญไปไม่ได้จ่ายสักบาท งาน Met Gala มันคืองานแฟชั่นระดับโลก ลิซ่าไม่ได้ไปเอาหน้าให้คนไทย แต่ไปในฐานะซูเปอร์สตาร์ของโลก และเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ระดับโลกอย่าง หลุยส์วิตตองเข้าใจว่าคนไทยบางคนอาจมองว่าชุดไม่เหมาะแต่ชุดที่น้องใส่ไม่ใช่ใส่ตามใจตัวเอง แต่เป็นชุดที่ทางแบรนด์ออกแบบให้การจะเข้าใจแฟชั่นระดับสากล อาจต้องเปิดใจให้กว้างกว่าขอบเขตของความเคยชินแบบเก่า ทีนี้เรามาฟังคอมเมนต์ที่พูดถึงลิซ่ากันค่ะ ว่าจะมี feedback อย่างไรบ้าง โดยคอมเมนต์ทั้งหมดจะเป็นชาวต่างชาติค่ะ คอมเมนต์แรกได้กล่าวว่าลิซ่าจะกล้าหาญมากๆสำหรับคืนนี้คอมเมนต์ต่อมาค่อนข้างมีทัศนคติในแง่ลบนะคะ โดยกล่าวว่ามันเหมือนกับว่าการไปงานกิจกรรมเหล่านี้เพื่อดูว่าใครดูตลกที่สุดคอมเมนต์ต่อมาได้มาหักล้างคอมเมนต์แย่ๆ ซึ่งกล่าวว่าลิซ่าสวมเสื้อผ้าสวยๆ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้หญิงทุกคนมีความมั่นใจและมีคุณค่า เธอแสดงศิลปะของนักออกแบบผ่านเสื้อผ้าที่สวมใส่ได้สวยงาม ยอดเยี่ยมในงาน Met Gala สองพันยี่สิบห้า คอมเมนต์ถัดมาได้ชื่นชมลิซ่าเช่นกัน โดยกล่าวว่าฉันรู้สึกว่าลิซ่ามีออร่านักแสดงที่แข็งแกร่งมาก เธอดูเหมาะกับงานพรมแดงและงานภาพยนตร์เป็นอย่างยิ่งคอมเมนต์ถัดก็ได้แล้วชื่นชม แต่ก็ได้แนะนำเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน โดยกล่าวว่าคุณได้อะไรจากการใส่ชุดชั้นใน เธอสวยมาก แต่การใส่กางเกงในแบบกางเกงขาสั้นก็ดูสุภาพกว่านะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงคอมเมนต์แค่ส่วนหนึ่ง ซึ่งก็อย่างที่ได้แจ้งไปก่อนหน้าการแต่งตัวของลิซ่านั้นต้องผ่านการคิดออกแบบจากดีไซเนอร์ของหลุยส์วิตตอง ซึ่งลิซ่านั้นก็ต้องทำหน้าที่ในการนำเสนอความสวยงามของชุดในฐานะพรีเซนเตอร์ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เพียงอยากนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบ ถึงประวัติความเป็นมาของงาน Met Gala และคอมเมนต์บางส่วนที่มีต่อน้องลิซ่า หากมีตรงไหนที่ผิดพลาดเช่น การออกเสียงการเว้นวรรคต้องกราบขออภัยกับทุกๆท่านด้วยนะคะ เนื่องจากเป็นเสียง เอ ไอ และสุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดกระแสร้อนต่างๆ อีกทั้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะ